สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องในเช้าวันนี้ โดยยืนเหนือระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญได้อีกครั้ง และขึ้นไปทำสูงสุด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญ ขณะที่เมื่อวานนี้เป็นวันหยุดของสหรัฐ ราคาทองคำเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแคบกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานนี้ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม ปัจจุบันถือครองที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่จุดศูนย์เก้า ตัน ในส่วนของดัชนีดอลลาร์ เมื่อวานนี้เปิดที่ เก้าสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ จุด และทำอ่อนค่ามากที่สุด เก้าสิบห้าจุดหกเก้า จุด โดยปิดที่ เก้าสิบหกจุดหนึ่งสี่ จุด ขณะที่เช้านี้ทรงตัวอยู่ที่บริเวณเดิม ภาพรวมดัชนีดอลลาร์ยังเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแคบ ระหว่าง เก้าสิบห้าจุดเจ็ด ถึง เก้าสิบหกจุดสอง จุด ขณะที่ค่าเงินบาทเมื่อวานนี้ลงไปทำต่ำสุดบริเวณ สามสิบสองจุดศูนย์เก้า บาทต่อดอลลาร์ ก่อนที่จะปรับตัวกลับมาอ่อนค่าขึ้นมาปิดที่ สามสิบสองจุดสองหก จุด เช้านี้ค่าเงินบาทอ่อนค่าต่อเนื่องที่ สามสิบสองจุดสามหก บาทต่อดอลลาร์ ภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจของไทยดีขึ้น ด้าน จี ดี พี ไตรมาสที่ สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขยายตัว หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดว่าเศรษฐกิจไทยจะขยายตัว สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางความคาดหวังว่าการท่องเที่ยวจะค่อยๆฟื้นตัว และภาคธุรกิจการส่งออกที่ดีขึ้น ภาพรวมราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นมาจากความตึงเครียดในยูเครน หลังจากที่รัสเซียเพิ่มกำลังทหารประชิดแนวชายแดนยูเครน โดยเมื่อวานนี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำรัสเซียประกาศรองรับสถานการณ์เป็นรัฐอิสระของสาธารณรัฐประชาชนโดเนตสก์และสาธารณรัฐประชาชนลูฮันสก์ ซึ่งตั้งอยู่ในภูมิภาคตอนล่างของยูเครน รวมถึงยังไม่มีแนวทางในการหารืออย่างชัดเจนระหว่างรัสเซียและสหรัฐ ส่งผลให้ยังมีความตึงเครียดต่อเนื่อง ซึ่งเป็นตัวผลักดันทำให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้น อย่างไรก็ดีภาวะเงินเฟ้อยังคงคุกคามอยู่ สังเกตได้จากราคาน้ำมันดิบที่ยังปรับตัวสูงขึ้น โดยเช้าวันนี้น้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เหรียญต่อบาร์เรล วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำเข้าสู่แนวโน้มทิศทางขาขึ้นอย่างชัดเจนมากขึ้น หลังจากที่ราคาทองคำกลับมายืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญได้อีกครั้ง ในวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวต้านสำคัญที่กรอบบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดเดิมในเดือนของมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาพรวมราคาทองคำมีสัญญาณ เป็นบวกในทิศทางขาขึ้น กลยุทธ์การลงทุนแนะนำให้ปิดสถานะขายและเปิดสถานะซื้อ เมื่อราคาอ่อนตัว สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับสำคัญ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญ และแนวต้านสำคัญ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ สำหรับ Gold Comex และ Gold Online Future คาดว่าจะมีแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ เช่นเดียวกัน ทางด้านราคาทองคำไทยน่าจะเปิดปรับขึ้น สามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ แนวต้านที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ